ธรรมบรรยาย ตอนที่ 3 โดยพระครูโกวิท อภิปุญโญ
ขอเจริญสุข ท่านสาธุชนผู้รับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน วันนี้รายการพระเทศน์ ก็กลับมาพบกับ ท่านผู้ชมรายการอีกครั้งหนึ่ง ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งนี้ ซึ่งวันนี้จะได้นำเรื่อง อันมีสาระมีประโยชน์ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ของเราท่านทั้งหลาย มาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชม หัวข้อเทศน์หัวข้อบรรยายในวันนี้ ขอ ให้หัวข้อว่า เรื่อง มงคลกถา คำว่ามงคล เราได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้คนทั้งหลาย ปรารถนา แล้วคำว่ามงคลนี้ก็ดีจริงๆไปอยู่กับได้เขาก็เรียกว่าได้มงคล ก็นำไปใช้ในงานมงคลสมรส นำไปใช้ในงานบายสีสู่ขวัญต่างๆมงคลนำไปประกอบกับวัตถุก็เรียกว่าวัตถุมงคล ไปประกอบกับฤกษ์ก็เรียกว่าฤกษ์มงคล ไปประกอบกับยามก็เป็นยามมงคล ไปประกอบกับสิ่งของ ไปประกอบกับต้นไม้ใบไม้ต่างๆ ก็กลายเป็น สิ่งดีงามไปหมด ทีนี้หากจะถามว่า มงคลคืออะไร หลายท่านก็จะอึกอัก เพราะว่า ไม่เคยคิดถึงคำหมายไม่เคยคิดถึงคำแปล ก็อยากจะ เรียงร้อยถ่ายทอดสู่ท่านผู้ฟังให้เข้าใจเป็นไทยภาษาว่า มงคลนั้นหมายถึงความสุข มงคลหมายถึงความดีงามความเจริญความสำเร็จความก้าวหน้า อันนี้คือเอาความหมาย ไม่ได้แปลตามตัวหนังสือ ให้ท่านฟังแต่เอาความหมายที่ สื่อไปทางนี้ว่า มงคลได้แก่ความสุข ความดีงามความเจริญความก้าวหน้าและความสำเร็จ ทุกคนทุกชีวิต ปรารถนาความสุข ก็คือปรารถนามงคล ปรารถนาความดี ปรารถนาความเจริญปรารถนาความก้าวหน้า ก็คือปรารถนามงคล แต่ว่ามงคลนี้จะไม่เกิดเองโดยธรรมชาติ จะเกิดขึ้นเพราะ การกระทำ ในสังคมหากจะ แยกแยะแล้วก็จัดหมวดหมู่ในลักษณะของมงคลเนี่ย จะมีอยู่สองลักษณะ 1. มงคลมี 2. มงคลธรรม มงคลมีก็ได้แก่วัตถุสิ่งของ เรามีความเชื่อว่าถ้ามีสิ่งนี้แล้วจะดี ยกตัวอย่างเวลา มีท่านผู้ใดทำบุญบ้านทำบุญบริษัทห้างร้าน มีการตั้งบาตรภาชนะน้ำมนต์ ก็นำใบเงินใบทองเนี่ยมาใส่ นำใบมะขามป้อมใบส้มปล่อยมาใส่มา อะไรเหล่านี้อันนี้เชื่อว่า ถ้ามีสิ่งเหล่านี้แล้วจะเป็นมงคล อันนี้คือต้องมีไม่มีก็ไม่ดี บางครั้งมี รถยนต์ใหม่ หรือขึ้นบ้านใหม่ ก็ต้องมีสิ่งของไปแขวนที่หน้ารถ มี สิ่งของบางอย่างไปติดบ้านใหม่อย่างนี้ก็ ถ้ามีแล้วก็เชื่อว่าจะเกิดมงคล ถ้าไม่มีก็จะไม่เกิดมงคล อย่างนี้ก็เรียกมงคลมี มงคลในลักษณะนี้เป็นความเชื่อแบบไทยๆก็ไม่ถึงกับเสียหาย แต่ว่าขอให้ ใช้หลักความพอดีเข้ามา อย่าได้เชื่อว่ามีแล้ว อาจจะ ดีเลิศประเสริฐ 100% คงจะไม่ถึงขั้นนั้น เพียงแต่ว่า ดีอยู่ แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าสอนมงคล ตรัสเรื่องมงคลไว้เนี่ย เป็นธรรมะ ซึ่งสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พระองค์ตรัสไว้ทั้งหมดทั้งสิ้น38ข้อ38ประการด้วยกัน เรียกว่ามงคล38ขอเท้าความย่อๆพอให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจถึงมูลเหตุว่า เพราะเหตุใดพระพุทธองค์จึงตรัสเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็มาจากผู้คนในสังคมชมพูทวีปในสมัยนั้น มีความเห็นไม่ตรงกัน คนบางพวกเห็นว่าสิ่งที่เห็นด้วยตาทั้งหมดเป็นมงคล คนบางพวก มีความเชื่อกันว่าสิ่งที่ฟังด้วยหู ทั้งหมดเป็นมงคล คนบางพวกก็เชื่ออีกแบบนึง ทีนี้คนแต่ละคนเนี่ยมีอิทธิพล มีบารมีมีอานุภาพไม่เท่ากัน ถ้าคนไหนที่มีบารมีมาก มีคนเชื่อถือมาก พูดอะไรไปจะถูกก็ตามจะผิดก็ตามคนก็จะถือตามมาก ปรากฏว่าในชมพูทวีปสมัยนั้น คนแตกความเห็นออกไปเป็นสามส่วนใหญ่ๆถึงเรื่องดังกล่าวมาเมื่อสักครู่ แตกกันไม่พอท่าน ยัง พาเอาทวยเทพน้อยใหญ่ ที่ถือข้างมนุษย์ต่างๆเนี่ย พลอยแตกกันไปด้วย ไปจนถึงทวยเทพ ในโลกทิพย์ ร้อนถึงท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ จะต้องการดับวิกฤตคือความแตกแยก ความบาดหมางความไม่ลงรอยกันของผู้คนที่เถียงกันเรื่องมงคลมงคลเนี่ย หาผู้ตัดสินลำบาก จึงประชุมกันและได้ข้อยุติว่าผู้จะตัดสินเรื่องนี้ได้ ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งขณะนั้นประทับที่ เมือง สาวัตถีที่วัดประเชตวันมหาวิหารอันเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีนามว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้สร้างถวายไว้ ทวยเทพน้อยใหญ่จึงมาเฝ้าพระพุทธองค์โดยมีท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์เป็นประมุข มีเทพบุตรองค์หนึ่งชื่อว่าปัญจสิกขเทพบุตรเป็นผู้นำทาง เมื่อมาถึงก็ ทูลถาม เรื่องมงคลว่าอะไรหนอเป็นมงคล ขอพระองค์โปรด เมตตาแสดงมงคลเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ได้อาศัยพระมหากรุณาธิคุณ ได้แสดงมงคล38ประการ ให้ทวยเทพทั้งนั้นได้รับฟัง และก็ได้บรรลุธรรมาภิสมัยคือบรรลุธรรมตามสมควรแก่อุปนิสัยของตนของตนแล้วก็กลับ มงคลทั้ง38ข้อเนี่ย บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ในหมวดพระสูตรมีชื่อเรื่องว่ามงคลสูตร วันนี้ขอนำมาฝากท่านผู้ฟัง3มงคล3ข้อ เป็นคาถาที่หนึ่ง ซึ่งในมงคลคาถาหรือมงคลสูตรนี้ ท่านผู้ฟังจะได้ยินได้ฟังบ่อยๆทั้งสวดเองแล้วก็ฟังพระคุณเจ้าสวดอยู่เป็นประจำในงาน บุญพิธีกุศลพิธีต่างๆเป็นที่สังเกตพอพระจะสวดบทนี้ จะมีท่านผู้หนึ่งไปจุดเทียนทำน้ำมนต์หมายความว่า จะเริ่มจุดเทียนได้จะเริ่มทำน้ำมนต์ได้จะต้องเริ่มที่บทนี้ พอจุดเทียนเสร็จ พระท่านก็จะเริ่มสวดขึ้นต้นตั้งแต่อเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังเป็นต้นเรื่อยไปจนจบทั้ง38ข้อ ถามว่าทำไมต้องจุดเทียนตรงนี้ ก็ตอบว่า เทียนเนี่ย เป็นเครื่องหมายแห่งความสว่างไสว เป็นเครื่องหมายแห่งความเจริญเป็นเครื่องหมายแห่งปัญญา สิ่งที่จะทำคนเราให้เจริญสิ่งที่จะทำคนเราให้ประสบความสุขได้ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าธรรมะ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่า <coughs> คำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะในเรื่องราวที่เกี่ยวกับมงคลนี้ จึงนิยมจุดเทียน ตรงนี้ ใน พระคาถาที่หนึ่ง ที่นำมากล่าวเมื่อสักครู่นั้น <coughs> แบ่งได้เป็น3มงคล3หัวข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งคืออเสวนาจะพาลานัง แปลว่า อย่าคบคนไม่ดี อย่าคบคนพาล ผู้ที่หวังความเจริญในชีวิต ข้อแรกเลยพระพุทธเจ้าวางหลักไว้เลยว่าอย่าคบคนไม่ดี คบคนพาลพาลพาไปหาผิด นั่นเป็นหลักยืนยันอยู่แล้ว ข้อที่สองคือ ปัณฑิตานันจัตเสวนาให้คบบัณฑิตคือคบคนดีเท่านั้น ชีวิตจึงจะเจริญ ข้อที่สามคือปูชาจะปูชนียานัง ให้บูชาบุคคลที่ควรบูชา จึงจะเกิดมงคลคือเอตมังคลมุตตมัง แปลว่านี้แหละ เป็นมงคลสูงสุดเป็นมงคลอนุดม ดังนี้ เรามาขยายความถึงข้อที่หนึ่งกันก่อน ข้อที่ว่าอเสวนาจะพาลนัง คืออย่าคบคนพาล คนเช่นไรคือคนพาล คนพาล ศัพท์ก็บอกอยู่แล้ว ใน <coughs> มงคลสูตร หรือ บทอธิบายว่าด้วยเรื่องมงคลนี้ บ่งลักษณะชี้คนพาลไว้ว่า คนพาลนั้น มีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. คิดแต่เรื่องไม่ดี พูดก็พูดแต่คำไม่ดี ทำก็ทำแต่สิ่งที่ไม่ดี เป็นคนมักโกรธเป็นคนเห็นแก่ได้ เป็นคนมองโลกในแง่ร้าย มองคนอื่นผิดหมดตนเองถูกหมด มีความประพฤติเห็นแก่ตัว ไม่เคารพกฎกติกากฎเกณฑ์ของสังคม คนที่มีลักษณะดังกล่าวมานี้รวมกันท่านเรียกว่าคนพาล รวมถึงคนที่สอนคนให้โง่เขลา สอนคนให้หลงผิด คนดังนี้ก็เป็นคนพาลเหมือนกัน คนพาลเนี่ย พระองค์เปรียบเหมือน ของเน่าเสีย ของเน่าเสียของเน่าเหม็นเนี่ย ตัวเองก็เน่าเสียเน่าเหม็นอยู่แล้ว หากไปอยู่ในหีบห่อใดภาชนะใดก็จะพลอยให้สิ่งนั้น เสียหายไปด้วย ซึ่ง ผู้ที่หวังความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ต้องงดเว้น จากเรื่องนี้ งดเว้นจากการคบคนพาลให้เด็ดขาด จะเคารพนับถือใครจะร่วมกิจการกับใครจะไปมาหาสู่ใคร คงต้อง นำเรื่องนี้เป็นมาตรฐานเป็นมาตรวัด ในการคบค้าสมาคมชีวิตจึงจะเจริญก้าวหน้าได้ มงคลข้อต่อมาคือ ปัณฑิตานัญจะเสวนา ให้คบคนดีคือบัณฑิต บัณฑิตไม่ได้หมายความว่าผู้ที่จบปริญญาตรี แต่บัณฑิตในที่นี้หมายถึงคนที่มี ความประพฤติดี ความรู้ดีและความสามารถดี ลักษณะของบัณฑิตก็ตรงข้ามกับลักษณะของคนพาล คือคิดก็คิดแต่เรื่องดีๆคิดบวก จะพูดก็พูดแต่คำดีๆพูดบวก จะทำก็ทำแต่เรื่องดีๆ ก็คือทำบวก เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารี ก็มีลักษณะให้สังเกตบัณฑิตสังเกตคนดีก็บอกว่ามีลักษณะ โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ชุมชน วางตนพอดี โอบอ้อมอารีก็คือเอื้อเฟื้อ เป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ได้เป็นคนที่ไม่มักได้ เป็นคนที่เห็นแก่ส่วนรวม มากกว่าส่วนตัว เป็นบุคคลที่เสียสละ เป็นบุคคลที่ใจกว้าง เป็นบุคคลที่มองโลกในแง่ดี ไม่ซ้ำเติมโลกไม่ซ้ำเติมเหตุการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีก นั่นลักษณะของคนที่มีความโอบอ้อมอารี วจีไพเราะ คือเจรจาพาทีแต่คำที่สมานฉันท์ เจรจาพาทีแต่คำสัตย์คำจริง เจรจาพาทีถ้อยคำที่ ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้น ดับความร้อนได้ คำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดของบัณฑิต วจีไพเราะจึงเป็นลักษณะของบัณฑิตนี้ สงเคราะห์ชุมชนก็คือ เป็นผู้ที่ ใช้ชีวิตของตนเนี่ยให้เป็นประโยชน์ ต่อตนเองเป็นประโยชน์ต่อครอบครัว เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นที่รักเป็นที่เทิดทูน ประเทศใดๆก็ตามจะอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีหลัก ยึดเหนี่ยว ของผู้คนในประเทศนั้นๆ ประเทศไทยหรือสยามประเทศนี้ เป็นประเทศที่มี บุญยิ่งนัก มีชาติความเป็นไทยเนี่ยปึกแผ่นมายาวนาน เกือบจะ 1,000 ปี มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำใจเป็นศาสนาประจำครอบครัวเป็นศาสนาประจำหมู่บ้านเป็นศาสนาประจำ ตำบลเป็นศาสนาประจำอำเภอเป็นศาสนาประจำประเทศ จะเขียนไว้หรือไม่เขียนไว้ นั่นคงไม่ใช่ประเด็น แต่ว่าประเทศไทยนั้นมีพระพุทธศาสนา เป็นที่เคารพสักการะ ของผู้คนจำนวนมาก ประการที่3มีสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐของแผ่นดิน ที่ แผ่พระบารมีไพศาล ปกป้องคุ้มครองผองไทย ตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีมาถึงตราบเท่าปัจจุบันนี้ ทั้ง3ประการคือชาติศาสตร์กษัตริย์เนี่ย เป็นหลักของ คนไทย ได้ยึดเหนี่ยว เป็นหลักชัยเป็นหลักใจของใจและชีวิต ฉะนั้นผู้ที่เป็นบัณฑิตก็จึงมุ่งประโยชน์ทั้ง3มุ่งประโยชน์ชาติมุ่งประโยชน์ศาสนามุ่งประโยชน์พระมหากษัตริย์ เป็นหลัก ไม่ใช่ให้ตัวเองอยู่รอดไม่ใช่ให้พวกของตนอยู่รอด แต่เพื่อความอยู่รอด ของสถาบัน คนที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ท่านเรียกว่าบัณฑิต โดยแท้ นอกจากจะโอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ชุมชนแล้ว ประการที่สี่ยังวางตนพอดี วางตนพอดีคือปฏิบัติตนสม่ำเสมอ เป็นคนที่ไม่เย่อหยิ่งไม่จองหองไม่สูงเกินไปไม่ต่ำเกินไป เป็นคนที่มีหน้าหลัง เรียกว่าตรวจสอบได้ มีชีวิตเรียบง่าย สมถะแม้มีทรัพย์ก็มีทรัพย์เพื่อ ความเป็นอยู่ของตนและเพื่อจุนเจือ ต่อสังคม ท่านที่เป็นนักธุรกิจจำนวนมากที่ดำเนินชีวิตในลักษณะของบัณฑิตนี้ ความเป็นธุรกิจ อยากจะฝากท่านผู้ฟังทุกท่านว่า อย่าทำแต่ธุรกิจอย่างเดียว ต้องมีศาสนกิจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ธุรกิจ เปรียบดังขาข้างขวา ศาสนกิจเปรียบดังขาข้างซ้าย ธุรกิจเปรียบดังคันเร่งของรถยนต์ ศาสนกิจเปรียบดังเบรกของรถยนต์ ในผู้คนคนหนึ่งในรถยนต์คันหนึ่ง จะมีอุปกรณ์สองชนิดนี้ คู่กัน ขาด้านขวาก้าวไปได้ก็คือธุรกิจต้องก้าวไป แต่ธุรกิจที่ขาดคุณธรรม ซึ่งเราชอบพูดกันเหลือเกินปัจจุบันว่าธรรมาภิบาล บางทีคนพูดก็ไม่รู้ว่าธรรมาภิบาลคืออะไร คำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยคือมีธรรมเข้าไปประกอบ มีความถูกต้องเข้าไปเป็นส่วนผสม มีความเป็นธรรมอยู่ในนั้น ท่านจึงเรียกว่าธรรมาภิบาล ฉะนั้นการดำเนินธุรกิจ ที่ดูแลสังคมดูแลศาสนาแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งมาบริจาคเข้ามูลนิธิ แบ่งรายได้ส่วนหนึ่ง มาสนับสนุนจุนเจือสังคม นั่นก็คือ ทำธุรกิจ แบบมีศาสนกิจเป็นองค์ประกอบ เรียกว่าขาข้างขวาก็ก้าวได้ขาข้างซ้ายก็ไปพร้อมกัน ถ้าก้าวได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งลีบ เราก็เรียกว่าเป็นโปลิโอ ก้าวไม่ได้ สังคมจะไปไม่ได้เลยถ้าสังคมเอาแต่ธุรกิจธุรกิจธุรกิจโดยละเลยและทิ้งเรื่องของศาสนาที่เรียกว่าศาสนกิจ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านที่ทำธุรกิจว่า อย่าเอาแต่ธุรกิจอย่างเดียว ต้องเอากิจที่สองคือศาสนกิจเข้าไปด้วย ในชีวิตประจำวันของ เราท่านก็เหมือนกันอย่าทำแต่งาน จะต้องหาเวลาพักผ่อนเว้นวรรคชีวิตบ้าง ด้วยการไหว้พระสวดมนต์ ที่บ้าน ที่ห้องพระห้องรับแขกหรือที่ไหนก็ได้ของวันหนึ่งหนึ่ง อย่าปล่อยให้งานเนี่ยเข้ามาเต็มสมองเข้ามาครอบครองเวลา จนไม่มีช่องว่างเลย ท่านผู้ฟังลองนึกภาพคนเขียนหนังสือว่า ไม่เว้นวรรคเลยเขียนเต็มหน้าเลยริมกระดาษซ้ายขวาเต็มหมดเลยหนังสือนั้นจะเป็นหนังสือที่ไม่มีคนอ่าน ไม่มีส่วนใดน่าอ่านเลยแม้จะเป็นข้อความที่ดีเลิศปานใดก็ตาม แต่หนังสือนั้นจะน่าอ่านเพราะหนังสือนั้นมีการเว้นวรรคมีการย่อหน้ามีการจัด artwork วรรคตอนที่เหมาะสม จัดได้ดีอย่างนี้ เนื้อเรื่องก็จะ พลอยมีผู้สนใจเข้าไปด้วย ฉะนั้นชีวิต นอกจากท่านจะทำงานชีวิตแล้วงานจิตใจก็ต้องดูแลด้วย อาหารกายให้แล้วอาหารใจก็ต้องให้ด้วย อย่าคิดว่าการประกอบกิจเรื่องศาสนาเป็นเรื่องไม่จำเป็นไม่ใช่ ตรงกันข้ามเป็นเรื่องจำเป็นยิ่งนัก เพราะว่า เรื่องศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของใจ เรื่องธุรกิจเป็นเรื่องของกาย เรียกว่างานในหน้าที่งานในทางธุรกิจเนี่ย ตอบแทนให้ได้คือปัจจัยสี่ ส่วนกิจทางศาสนาหรือศาสนกิจเนี่ย ส่งผลทางใจให้ใจมีความสุข ใจมีความอบอุ่นใจมีความเยือกเย็น หรือจะเปรียบ ธุรกิจเหมือน คันเร่งของรถยนต์ ธุรกิจพาประเทศก้าวไปข้างหน้า พาประเทศเข้าไปสู่ความมั่นคง แต่ ประเทศที่มีแต่เรื่องธุรกิจธุรกิจ แต่ไม่มีธรรมะเลยไม่สนใจความถูกต้องดีงามเลยก็จะเป็นรถยนต์ที่ไม่มีเบรก ท่านผู้ฟังลองนึกถึงรถยนต์คันหนึ่ง คันเร่งดี เร่งไปแต่เบรกไม่อยู่เบรกแตก ท่านคงจะเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉะนั้น รถยนต์ที่จะดีต้องมีทั้งคันเร่งดีและเบรกดี สังคมจะดีได้ต้องมีทั้งเศรษฐกิจดีธุรกิจดีแล้วก็ ศาสนกิจก็ดีด้วย คือมีความเป็นธรรม มีธรรมะ มีความดีงามอยู่ในองค์ประกอบนั้นๆด้วย ผู้ที่จะ นำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้ ท่านเรียกคนนี้ว่าบัณฑิต ฉะนั้นเราผู้หวังความเจริญผู้หวังความสุขผู้หวังความก้าวหน้าต้องหมั่นเข้าหาบัณฑิต ในสมัยปัจจุบันเนี่ย จะเรียกได้ก็คือที่ปรึกษา ที่ปรึกษานี่มีมาทุกยุคทุกสมัย ใน วัฒนธรรมจีนเขาเรียกว่ากุนซือ กุนซือเนี่ยคือผู้ที่คอยแนะคอยนำคอยตักคอยเตือน อุปมาอุปไมยดังผู้ปฏิบัติเนี่ยเหมือนนักกีฬาที่ลงสนาม ย่อมไม่เห็นข้อบกพร่องของตนของตน แต่ผู้ที่อยู่ดูนอกสนามเนี่ยจะเห็นข้อผิดพลาดเหล่านั้นเหล่านั้น ฉะนั้นเราทุกท่านจะต้องมีบัณฑิตเนี่ยเป็นที่ปรึกษาชีวิต มีบัณฑิตเป็นกุนซือ ของการประกอบสัมมาอาชีพ เราจะต้องหมั่นเข้าไปหาบัณฑิต หมั่นคบกับบัณฑิต พ่อแม่เป็นบัณฑิตของลูก ครูบาอาจารย์เป็นบัณฑิตของศิษย์ ท่านผู้รู้ท่านผู้มีความเป็นธรรมทั้งหลาย คือบัณฑิตของชีวิตเรา ในวันหนึ่งหนึ่งเราต้องเข้าไปหาบัณฑิตให้ได้ทุกวัน หนังสือดีๆอ่านแล้วเกิดความสุขอ่านแล้วเกิดปัญญา อ่านแล้วไม่กระทบกระทั่งต่อบุคคลใดเนี่ย เป็นหนังสือที่ นำความเป็นบัณฑิตมาสู่เรา ฉะนั้นความเจริญที่จะเกิด ข้อแรก เว้นจาก ไม่คบคนพาล ในขณะเดียวกันก็ต้องคบบัณฑิตด้วย เว้นเฉยๆไม่คบบัณฑิตก็ยังไม่เจริญยังไม่ดี มีเรื่องที่พระองค์ ตรัสไว้เล่าถึงเรื่องการคบ โดยยกเรื่อง นกแขกเต้า มาเล่า สู่ฟังก็ขอนำความเรียงมาเล่าฝากท่านผู้ฟังพอ สมควรแก่เวลาในที่นี้ ในท้องเรื่องกล่าวถึง นกแขกเต้าสองตัว ซึ่งอยู่ในรังเดียวกัน พ่อแม่ออกไปหากิน มีอยู่วันหนึ่งเกิดพายุใหญ่พัดมา รังปลิวหายไปนกแขกเต้าสองตัวก็พลัดพรากจากกัน ตัวที่หนึ่งไปตกอยู่ในชุมโจร อีกตัวหนึ่งไปตกในอาสมพระฤาษี ตัวที่ตกอยู่ในชุมโจรนั้น เป็นนกที่กระด้าง เป็นนกที่หยาบคายตามคำนายโจรสอนสั่ง ส่วนนกที่ไปตกอยู่ในอาสมพระฤาษี เป็นนกที่มีความสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อม มีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินกรุงพาราณสี ประพาสป่าล่าสัตว์แล้วก็พลัดหลงจากกองอารักขา ไปอยู่ใน ชุมโจร นกแขกเต้าตัวนั้นเห็นพระราชามีเครื่องประดับ ก็กล่าวว่าดีแล้วพระราชาองค์นี้เสด็จมามีเครื่องประดับมากมายเราจะฆ่าพระราชาองค์นี้เอาเครื่องประดับให้นายของเรา อย่างนี้พระราชาได้ยินเสียงตื่นขึ้น ก็ รีบหลบหนีไป ไปถึงอาสมพระฤาษี ก็ไป พักที่นั่น นกแขกเต้าผู้อยู่ในอาสมพระฤาษีก็โอภาปราศัยด้วยถ้อยคำไพเราะว่า พระราชาท่านเสด็จมาดีแล้วที่นี่เป็นที่ปลอดภัยมีน้ำเย็นใส มี ผลหมากรากไม้เชิญท่านบริโภค ให้สบายเถิด พระราชาแปลกใจว่าชาตินกสองตัวนี้ มีความเป็นมาเหมือนกันทำไมจึงแตกต่างกันจึงได้ถามไป นกแขกเต้าที่อยู่ในอาสมพระฤาษีตอบว่า ข้าพเจ้าและนกแขกเต้าที่อยู่ในชุมโจรนั้นเป็นพี่น้องกัน แต่ที่แตกต่างกันก็เพราะว่า ได้คบคนต่างกัน ข้าพเจ้าได้คบพระฤาษีซึ่งเป็นบัณฑิตสอนแต่เรื่องดีเรื่องประโยชน์ ส่วนนกแขกเต้าที่อยู่ในชุมโจรฟังแต่คำหยาบคายฟังแต่เรื่องฆ่าทำลายล้างนิสัยใจคอจึงเป็นอย่างนั้น พระองค์ได้สรุปว่า รากสะเดา ไปพัวพันกับรากมะม่วงก็ทำให้ ผลมะม่วง ขมได้ ใบไม้แม้จะหอมแต่ถ้าไปห่อสิ่งของเน่าก็ทำให้ใบไม้ มีกลิ่นเหม็นได้ ข้อนี้ฉันใด หากเราคบคนไม่ดีคบคนพาลก็จะทำให้ความรู้ของเราเนี่ยเสียหายได้ตรงข้ามกับเราคบบัณฑิตก็จะทำให้เราประสบความสุขความเจริญได้ วันนี้ได้นำมงคลคาถา มาฝากท่านผู้ฟังได้2ข้อเวลาหมดลงแล้วจึงขอ พักรายการพระเทศไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อน ก็คงจะได้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังผู้ชมรายการทุกๆท่าน จงมีความผาสุกความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอ
บัณฑิต คือ คนที่มีจิตใจผ่องใสอยู่เป็นปกติ บัณฑิตมิใช่ผู้มีเพียงปริญญา แต่คือผู้อุดมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ลักษณะของบัณฑิต 1. ชอบคิดดีเป็นปกติ 2. ชอบพูดดีเป็นปกติ 3. ชอบทำดีเป็นปกติ องคุณของบัณฑิต 1. กตัญญู คือ รู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้วแก่ตนเอง 2. อัตตสุทธิ คือ ทำตนให้เป็นบริสุทธิ์จากบาป 3. ปริสุทธิ คือ ทำผู้อื่นให้บริสุทธิ์จากบาป 4. สังคหะ คือ สงเคราะห์แก่ชุมชนทั้งหลาย
เคยไหมคิดจะทำความดีแต่ไม่รู้จะเริ่มที่ไหน เคยไหมอยากจะสร้างสาธารณประโยชน์แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง
กระเบื้องมุงหลังคา มีเสาเอามาไม่รอช้า
Goodwill รายการที่จะพาทุกท่านท่องไปในโลกแห่งความดี โลกของจิตอาสาและสาธารณประโยชน์
แต่งเสาตัดแต่งเอาตามต้องการ
รายการที่จะร่วมสร้างกระแสความดีให้เบ่งบานในสังคมไทย เป็นเวทีให้ผู้ด้อยโอกาสได้พูด เป็นเวทีให้ผู้รู้ได้เสนอแนะ เพราะเราเชื่อว่าความดีสื่อสารกันได้ และเรารับใช้ความดี
ก่อเรือนทานพริบตา ควรมองเห็นค่า
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง รายการพระเทศน์ รายการธรรมะง่ายๆจากธรรมะทีวี เน้นการนำเสนอ คติธรรม สารธรรม ธรรมเทศนา ผ่านประสบการณ์มุมมองจากพระภิกษุ พุทธสาวก พร้อมด้วยบทสรุปหลักธรรมที่เข้าใจง่าย หากท่านต้องการให้ธรรมะเป็นคำตอบของชีวิต รายการพระเทศน์เป็นคำตอบของคุณ